สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้นะครับ มายามโต่งใส่ในทอนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็ ถือปลานะครับเนาะ จะเป็นปลาหน่อยนะครับปลาเข็ง ปลาเข็งปลาซิวนะครับ ทุกคนเนาะ บรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้านะครับ ทุกคน อาจจะเมืองมึงว่ามันจะได้หลายส่ำใดเนาะ ใส่โต่งไหวนะครับ ทุกคนช่วงนี้ก็ถึง หน้าหนาวแล้วครับ ทุกคนถึงฤดูกาลหน้าหนาวแล้ว ปลาจะลง ปลาจะลงโต่งนะครับ นี่ครับเนาะ นี่ หลายเติมนะครับ หลังเดียวได้นี่ นะครับ มีแต่ปลาเข็งนะครับ ทุกคน ก็ถือว่าได้ หูหนึ่งนะครับต้มส้มกินแห้งแสบครับทุกคน นี่แหละครับ ตรงไฮตรงหน้านะครับ ทุกคนเนาะ นี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นไฮนานะครับ ไฮนาแล้วก็ ทั้งฝุ่นนะครับเพิ่นเลี้ยงวัวนะครับเนาะเลี้ยงวัวไว้นะครับ ทุกคน เป็นวิถีชีวิตของเรานะครับ ในน้ำมีปลานะครับ ในนาก็มีข้าว สิเอาไปเฮ็ดกินนะครับ นี่ครับ มีแต่ปลาหมอนะครับ ตัวน้อยๆนะครับเนาะ จะเอาไปต้มส้มหรือว่าเอาไป อูกินแห้งแสบนะครับ ทุกคน นี่คือพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นการ สร้างระบบนิเวศนะครับเนาะเพื่อว่าจะสามารถ หล่อเลี้ยง ตัวเองได้นะครับเนาะ ซึ่งบ่ค่อยได้อาศัย การซื้อกิน บ่ได้เข้าตลาดจักเทื่อนะครับ จะมีบ้างแต่ซื้อหมกพริกน้ำปลานะครับ ทุกคน น้ำปลาเกลือนะครับ สิ่งที่ ผลิตบ่ได้เองนะครับ ทุกคนเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทุกคน สามารถพึ่งพา ตัวเองได้ อาหารนะครับ ซึ่งมีมากมายนะครับเนาะ เราจะเปิด เราจะปลูกกล้วยนะครับ ปลูกพืชผลไม้หลายอย่างนะครับ ทุกคน นี่ก็คือไก่งวงนะครับ ทุกคนเนาะเราก็เลี้ยงไก่ไว้หลายโตนะครับ ไก่งวง ไก่ตอก ไก่พื้นบ้านนะครับ บ่แม่นว่าจะเป็นไก่พันธุ์ไข่นะครับ ก็มีนะครับ ทุกคน นี่ครับ เลี้ยงไว้นำกันเลยครับเนาะ ไก่งวง ไก่พื้นบ้านนะครับ อยู่นำกันเลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับก็เป็น ลกไก่นะครับ ลกไก่ ไก่พันธุ์ไข่เด้อนะครับ ทุกคน นี่ครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ ซึ่งไข่ทุกวันนะครับเนาะ เราจะได้ไข่ทุกวันนะครับ ตรงนี้นะครับ ไก่งวงนะครับ เราเลี้ยงไก่งวงไว้ดูเล่นนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบ่อนะครับ บ่อนี้เลี้ยงปลาไปเยอะเลยนะครับ ทุกคน นี่ เวลาเราบ่มีแนวกินนะครับเราก็ลงมองนะครับ หรือว่า เราจะเอาเบ็ดมาซีดเบ็ด เอาก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าปลานี่ ปลานี่ก็มีแต่ต้มงามนะครับเนาะ แล้วก็ เราเลี้ยงไว้นะครับ ไว้ถ้ากินเวลา มันบ่มีอาหารนะครับเราจะ หาปลาตรงนี้นะครับ เอาปลาตรงนี้มาทำกับข้าวได้นะครับ ทุกคนเนาะ ข้างบนนี้ครับก็เป็นเถียงนะครับเนาะ หม่องให้อยู่นะครับ ทุกคน นี่นะครับวิถีชีวิต เกษตรกรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ทุกคน ไม่ต้องมีเงินเยอะนะครับ ก็มีความสุขได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ วิถีชีวิตของบ่าวไทบ้านนะครับ ทุกคนเนาะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกคนเนาะ ทุกคนก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับเนาะ สามารถถ้ามีที่หลายๆนะครับเนาะเอามาเฮ็ดเป็น โคกหนองนานะครับเนาะมีสระ มีบ่อเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ มีพื้นที่ปลูกพืชนะครับ ปลูกตามคูสระนะครับ ทุกคนเนาะเราอยากอิหยังอยากหมากไม้ ผลไม้ชนิดใดนะครับเราก็สามารถปลูกได้นะครับ ทุกคนไว้ถ้ากินเนาะ นี่บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ด แล้วมันสำเร็จคราวเดียวนะครับเนาะ ต้องใช้ความอดทนแน่นะครับเนาะต้องต้องใช้เวลาประมาณ สามปีสี่ปีนะครับ ถึงจะเห็นผลนะครับเนาะ แรกๆแน่ก็ลองผิดลองถูกหลายอย่างนะครับ ทุกคน กว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ก็ต้อง อดทนแน่นะครับ ทุกคนเนาะ ถ้ามันสำเร็จแล้วมันก็สำเร็จเลยนะครับเนาะ เพราะว่าอาหารนี่มันจะเกิดขึ้นเองเลยนะครับ ตามธรรมชาติเนาะ มันมีหลายบ่อนะครับบ่อลุ่มก็มีนะครับ ซึ่ง มันจะมีปลาธรรมชาตินะครับ ทุกคนเนาะ นี่ครับบ่อนี้นะครับ เราจะปลูกหลายอย่างนะครับ ถึงบ่อก็มีพวก บัวแดงนะครับ ที่เราเอามา กินกับป่นกับหยังก็ได้นะครับเฮ็ดเป็นอาหารได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ กับประมาณนี้แหละครับ ทุกคนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อกด ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องบ่าวไทบ้านทำมาหากินเด้อนะครับเนาะ จะมาอัปเดตนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ